สบายดีหมู่เพื่อนเนาะ มื้อนี้กะมาเบิ่งผลงานเนาะ นี่ไปยิงหนูมา ได้หนูโตหนึ่งเนาะ เป็นหนูท้องขาวเนาะ อยู่บ้านเฮามันบ่มีหนูพุกเนาะ มีหนูท้องขาว กะพอได้กินเนาะหนูท้องขาว นี่เฮากะใช้ปืนแก๊ปโตนี้ยิงเนาะ ที่ข้อยเคยรีวิวไว้แล้ว ปืนแก๊ปสับก้นนะ นี่ก็คือผลงานเนาะ นี่ ก็พาหมาไปเลาะแถวหัวไฮ่หัวนาเนาะ ก็พอได้ยิงอยู่เนาะ พอได้กินอยู่ ก็คันถ้ามีโอกาสมื้อใดสิพาหมู่เพื่อนไปเนาะ นี่ก็มาถ่ายเบิ่ง มาถ่ายให้หมู่เพื่อนเบิ่งเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำเนาะหมู่เพื่อนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ นี่ อันนี้ก็คือปืนแก๊ปเฮาเนาะ ปืนแก๊ปเผาไฮ่เผาสวนเนาะ คันถ้ามีโอกาสสิพาหมู่เพื่อนไปเลาะยิงกระแตเนาะ แถวนามีกระแตอยู่ กะหว่างตอนค่ำไปหายิงเนาะ กะบ่ได้ กระแตมันอยู่สูง นี่ยิงเข้าหัวเลย กะมือปืนกะใช้มือปืนโตเฮาตำเนาะ นี่ยัดห้าลูก บ่ฮู้ว่าเข้าจักลูกเนาะ มันมุ่นเบิด นี่กะมาถ่ายเบิ่ง พอหมู่เพื่อนคิดฮอดกันเนาะ พอหมู่เพื่อนบ่ลืมกัน นี่กะนอนนาเนาะ บรรยากาศเนาะกลางคืน นี่กะหลังฝนตกเนาะ มีเขียดฮ้อง นี่ กะจั่งใดกะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแน่เนาะ เพื่อสิทำคลิปออกมาให้หมู่เพื่อนเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ถ้ามีกำลังใจเฮ็ด นี่ มื้อนี้กะขอโตไปนอนก่อนเนาะ เดิกแล้ว